สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิง อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้ลองรับฟังรับชมได้ดูดีๆ วิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะนะอยากให้ตรงก็ทักมานะจ๊ะนะคะเราอยากให้ไพ่เล่าเรื่องสนุกสนุกก่อนอย่าเพิ่งซีเรียสซีเครียดนะคะ ใช้วินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะนะก่อนให้ไพ่เล่าเรื่องขออนุญาตขายของนิดนึงเขามีน้ำหอมนะคะ กลิ่นติดทน 24 ชั่วโมง ถ้ากลิ่นติดบ่ทนยินดีคืนตังค์เด้อนะคะ แล้วเราก็มีกำไลพญานาคนะคะปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะใส่เอาสวยนะคะ และที่เหลือได้กำไรก็คือนะคะพวกความเป็นสิริมงคลนะคะถ้ามีหินพระธาตุนะคะ ใส่สวยนะคะ แล้วก็ความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะทักมานะคะ ทักมาเดี๋ยวจัดให้ค่ะ จัดให้ส่งด่วนนะจ๊ะทุกคนนะ มื้อนี้เขาจะให้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อคู่แท้มาแล้ว พร้อมการเปย์คุณหนักมากว่าสั้นอุ้ยคู่แท้เป็นผู้ใดเนาะบาทที่นี่อะขอดู energy ของคุณก่อนเด้อคู่แท้ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ คู่แท้ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ขอดูหน่อยนะจ๊ะอ่ะขอดูไพ่ใบแรก คู่แท้ของคุณ ตัวตนของคุณตอนนี้คุณคิดอยากจะมีการค้าขายหรือกำลังหมุนเงิน หรือกำลังบริหารหรืออยากได้หุ้นส่วน งานหุ้นส่วนชีวิตก็เป็นไปได้นะจ๊ะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะเป็นคนที่คิดแต่เรื่องการสร้างอนาคตการเงินค้าขายคิดแต่เรื่องการเงิน แล้วก็balance การเงินตัวเองให้ดีขึ้นว่าสั้นนะคะ การเงินนะตอนนี้คิดแต่เรื่องเงินเป็นไปได้นะจ๊ะ balance ชีวิตตัวเองหรืออยากได้หุ้นส่วนชีวิตอยากได้หุ้นส่วนการธุรกิจก็เป็นไปได้หุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการเงินนั่นแหละค่ะนะประมาณนั้นนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ หัวการค้าค่ะคุณนี่นะคะว่าสั้นนะเอาขอดูไพ่ใบต่อไปคุณเป็นอย่างไรอีกธาตุดินพฤษภกันย์มังกรพ่อค้าแม่ค้าได้เมิดเดอร์นะคะ ซื้อมาขายไปได้ไหมก็ได้นะ เป็นนั่นร้านโฮไอเขาเอิญอย่างร้านขาย gift shop ขายของชำพวกนี้ได้เมิดนะคะร้านเล็กๆมันไม่ทันขนาดใหญ่นะประมาณนั้นนะอ่ะขอขยายไพ่ไปต่อไป โอ้โห The Temperance ราศีธนูกำลังดวงคุณกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลง หรือกำลังโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยดวงกำลังเริ่มการเปลี่ยนแปลง หรือตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงกำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองบุคลิกตัวเองไม่สวยทำให้สวยขึ้น จากคนผมตรงเฮ็ดให้ผมเฮ็ดสีผมหรือจากคนผมหยิกเฮ็ดให้ผมตรงก็เป็นไปได้ หรือผมดำก็เฮ็ดให้ผมสีขึ้น หรือย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็เป็นไปได้นะคะ ดวงกำลังดีกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้น ราศีธนูทำงานเกี่ยวกับสายการกินได้นะคะ หรือนะคะการติดต่อสื่อสารสื่ออิเล็กทริกได้หมดนะคะ การสื่อสารนะได้หมดจะอิเล็กทริกนะ การติดต่อการสื่อสารสื่อออนไลน์อิเล็กทริกนะคะ ได้หมดนะคะอ่ะขอต่อค่ะไปต่อค่ะ อันนี้คืออย่าง โอ้โห The Emperor ตอนนี้ตัวคุณเองคิดแต่เรื่องงานกับความมั่นคง เป็นคนที่นิ่งมากตอนนี้ตัวคุณเองเป็นผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของบริษัท หรือเป็นทำงานเกี่ยวกับสายผู้บริหารได้หมดนะคะ หรือเป็นคนที่มีความมั่นคงในความคิดตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ชัดเจนกับความมั่นคง คิดแต่ความก้าวหน้าแต่ถ้าฮักไผฮักจริงฮักจังฮักชัดเจนนะจ๊ะ ทั้งเลือกว่าสั่นนะคะ แต่ได้ฮักผู้ใดเราสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวคือกันเด้อราศีเมษนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วราศีเมษเป็นคนที่รักคนยากแต่ถ้าได้รักแล้วรักหัวปักหัวป่ำว่าสั้นนะจ๊ะขอต่อค่ะ ตอนนี้ตัวคุณต้องเป็นบอกว่าตัวพ่อตัวแม่ตัวมัมเลยนะ แต่ Emperor นี่นิ่งนิ่งเป็น รอดูสถานการณ์ รอดูว่าใครจะเข้ามาในชีวิตแล้วจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ประมาณนั้นนะคะ จัดไปค่ะ ขอแสดงความยินดีคิดดี คิดบวก คิดเลิศนะ เพราะคุณทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ก็ต้องคนที่เข้ามาก็ต้องดี ว่าสันว่าดีเสียมาอย่างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะนะอ่ะขอไปต่อจะเป็นยังไงอีก โอ้โห King of Pentacles นะหัวการค้าเห็นบ่จาก3เหรียญกระโดดไป King เป็น King เหรียญเลยค่ะ เงินตอนนี้คุณนั่งนับเงินนะคะ นั่งนับเงินในบัญชี นั่งนับเงินความ grow up นั่งนับเงินให้เงินล้นให้เขาในบัญชีหลายๆนะคะ คิดแต่ว่าจังได๋ให้เงินเขาในบัญชีหลายๆธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ว่าสั้นนะคะ โอ้โหตัวพ่อตัวแม่หาเงินเก่งโคตรๆต้องบอกโคตรๆอันไหนไม่คู่ควรบ่เอาค่ะ แถมมาประกบกันก็ The Emperor อีกต้องบอกว่าเลิศเลิศเลิศและเลิศนะคะ แต่สั่งเลือกขนาดว่าสั้น โอ้โหไพ่ The Minor มีใบเดียว เบิ่งเนี่ยต่อกัน Major 3ใบ Minor ใบเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าเลิศเลิศเอ้ยอันนี้กับ Minor ลืมไปนะสองอันนี้ก็เลิศแล้วจ้า สุดยอดนะคะโปรไฟล์ของคุณนี่สุดยอดเลิศนะอ่ะไปต่อจะเป็นยังไงอีกนะคะขอดูหน่อยคุณเป็นยังไงอีกต้องบอกว่าเหตุงานเก่งหาเงินเก่งนะโอ้โห ชีวิตเริ่มต้นใหม่ผลิดอกออกผล chapter ใหม่อะไรที่ติดขัดนะคะต่อจากนี้บ่ติดขัดแล้ว งานที่เริ่มทำธุรกิจที่เริ่มทำอะไรที่เริ่มทำ grow up แบบช้าหน่อย ถึงไม่ช้ามากหรอก แต่ว่ามันมีแนวโน้มสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณต้องการ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินนี่เป็นผู้บริหารนี่ก็ได้นะ ต้องบอกว่าโคตรๆเลยทำงานสื่อออนไลน์ได้นะคะ เทรดหุ้นได้หมดละค่ะ เป็นพ่อค้าขายที่ดินยังได้ เป็นโรงงานใหญ่ก็ได้ เป็นธุรกิจใหญ่ๆได้หมดนะคะ ได้หมดจ้านะคะอ่ะขอเบิ่ง energy ต่อของคุณอีกสัก2ใบนะ เป็นจังใดนะคะ เป็นจังใดอีก โอ้โห คุณเป็นคนที่มีการวางแผนอนาคตตัวเองได้ดี เป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้าก้าวหน้ากับอนาคตตัวเอง รับรองเป็นคนที่ ทำอีหยังกะรุ่งเรืองนะคะเพราะเป็นคนที่คิดอนาคตการไกล บ่เฮ็ดให้เจ้าของอันไหนที่บ่ดีสิบ่ลดคุณค่าเจ้าของ อันไหนที่จะทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จก้าวต่อไปถูกต้องค่ะ มาถึงทางเด้อธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสู่ออนไลน์ ได้ดีแน่นอนนะคะ เพราะธาตุไฟนะคะได้หมดนะคะหรือทำงานที่อย่างคุณก็ได้หมดค่ะ ได้หมดประสบผลสำเร็จในงานที่คุณทำหรือเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้สำเร็จหมดค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะสำเร็จแน่นอน confirm เด้อนะคะอ่ะขอไปต่อค่ะเป็นยังไงอีกนะคะสิเป็นอย่างไรอีกนะคะอ่ะขออีกสัก2ใบแล้วกันของคุณเด้อนะคะ เป็นอย่างไร โอ้ Three of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณเป็นคนที่มีความสุข ความรื่นเริงเข้าสังคมได้ดีนะคะ ชอบดื่มชอบ drink กับเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้นะจ๊ะ แล้วก็เข้ากับคนได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบ่แปลกใจค่ะ คุณเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งกับหาเงินเก่งกับมีเพื่อนเยอะเป็นเรื่องปกติค่ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เก่งค่ะ สวยเลิศนะคะ หาเงินเก่งนะคะ โปรไฟล์ดีนะคะบ่แปลกค่ะ ผู้ใดก็อยากได้คนแบบนี้นะคะ อารมณ์ดีเข้าสังคมเก่งมีมารยาทสวยเลิศกรกฎพิจิกมีนนะ เปิดร้านอาหารได้หมด หรือเต้นระบำเริงร่าอะไรที่เกี่ยวกับเบอร์ความสุขคนได้หมดค่ะนะจ๊ะอ่ะขอไปต่ออีก โอ้โห ดวงคุณการเงินโคตรดีอ่ะค้าขายก็รุ่งทำอะไรก็รุ่งเรือง แถมสิมีเงินก้อนมาไวๆนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีค่ะ Congratulation นะคะ Congratulation with your money ว่าสั้นนะคะมือนี้เติมภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ บอกว่านะคะ ดีใจนำนะคะ กับความสำเร็จการเงินก้อนโตกำลังสีเข้ามา Congratulations with your money บอสนันลาวนะคะ จัดจัดไปค่ะ จัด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 อย่างเดียวว่าสั้น โอ้โห จบแค่นี้พ่อเคสของเจ้านะคะ มีความสุขความสำเร็จการเงินกับมา โอ้โห เงินก้อนโตเร็วๆนี้นะคะ ภายใน1เดือนนะคะ จากที่เห็นคลิปนะคะสำเร็จแน่นอนเงินก้อนโตสิมาทางไหนบรูนะคะ เพราะเฮาเบิงแค่ว่าก้อนโตมีโอกาสได้จากโชคลาภมีโอกาสได้จากการงานค้าขายธุรกิจได้หมดค่ะ ขอ congratulations with your life อ่ะ ขอไปต่อค่ะ ขอดู energy ของคนที่จะมาเปย์คุณแน่ไปยังไงป๊อแปลกค่ะ เอากระโดดขึ้นมา กระโดดออกมากะเอานี่แหละเนาะ กระโดดขึ้นมา โอ้โห Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ คนนี้จะมาให้ทุกอย่างคุณ คนนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานพรให้คุณ คนนี้เป็นคนที่เทพเทวดานะคะนำพาให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำมาพร้อมการเปย์มาพร้อมความอุดมสมบูรณ์ มาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมาประทานให้คุณเลยเห็นบ่ ความสมบูรณ์พูนสุขมีพร้อมหมด อุ้ย จัดไปนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ congratulation เด้อค่ะนะ ไปต่อจะเป็นยังไงอีกธาตุน้ำกรกฎเดียวนะทำงานกับสายการกินได้หมดหลักความสุขคนนะคะ ข่าวสารได้หมดนะคะ สื่อสารได้หมดนะ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมได้ค่ะ สื่อออนไลน์ได้ไหมได้ค่ะ เห็นบอกมีนกขาบข่าวมานะคะ ได้หมดค่ะนะคะอ่ะไปต่ออีกเป็นยังไงอีก เขาเป็นยังไงอีก โอ้โห Queen of Pentacles นะ คุณสองคนเกิดมาเป็นคู่กันจริง ๆ เด้อนะคะ หาเงินเก่งนะคะ Queen of Pentacles ช่างเลือกนะ Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรช่างเลือกหาเงินเก่งหัวการค้าตัวพ่อตัวแม่ตัวมัมนะคะเหตุงานนะคะธุรกิจได้ดีผู้บริหารนะคะ แต่หาเงินเก่งได้มากกว่า 3-4 ช่องทางขึ้นไปแน่นอนนะคะ คนนี้เป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ การเงินดีเลิศโปรไฟล์ดีกว่าคุณนะเรื่องการเงินนะคะ แต่คุณอาจจะตอนแรกอาจจะไม่ดีนะคะ แต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆ คุณดีนะคะ ดีในอนาคต แต่ของเขามีความพร้อมสมบูรณ์พูนสุขเพียบพร้อมตั้งแต่เริ่มต้นที่มี อาจจะมีมากกว่าคุณตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่คุณรู้จักกันก็เป็นไปได้ ถ้าในกรณีของคนที่เจอกันแล้วตอนนั้นยังไม่ได้มี แต่ตอนนี้คุณมีเพียบพร้อมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นได้ดึงดูดแต่คนมีตังเข้ามานะคะ คุณเพราะว่าคุณหาเงินเก่งว่าสั่น energy ของแรงดึงดูดเหตุงานว่าสั่นนะคะอุ้ยปรบมือให้ค่ะ เคาะกระดิ่งให้พร้อมนะ เอาขอไปต่อจะเป็นยังไงอีกนะคะตอนนี้นะคะThree of Wands นะคะคนนี้คนบ้างานนะ คนถิ่นแดนไกลนะคะ ถ้าคุณดิวอยู่กับคนถิ่นแดนไกลนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู น่าจะอยู่คนละที่คนละคนคนที่ คุณที่จะเข้ามาหาคุณหรือคนรักเก่าคุณก็เป็นไปได้นะ คนที่คุณเคยรู้จักก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าอยู่คนละฝั่ง เห็นบ่มองไก่ๆมองคุณไก่ๆถ้าไม่ใช่คนเก่าที่คุณเคยรู้จักคนถิ่นแดนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา หรือคนละหมู่บ้านคนละอำเภอกับเป็นไปได้จ้านะคะ คนคนนี้ล่ะค่ะนะคะ หรือคนธาตุดินก็เป็นไปได้นะคะไพ่บ่ได้บอกว่าคนเก่านะคะ หรือเป็นคนใหม่ก็ได้ได้หมดนะคะ ถ้า energy ตรงนะคะอ่ะไปต่อค่ะ ขอไปอีกเป็นจังได้อีกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกนักท่องเที่ยวก็ได้เด้อนะคะ อาหารทะเลซีฟู้ดอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ได้หมดค่ะนะธาตุไฟนะ ไปต่ออีกเป็นยังไงอีก โอ้โหนะคะห้า Five of Cups คนรักเก่าแน่นอน5ถ้วยนะคะ มีของดีแล้วไม่เห็นค่าตอนนั้น แต่ตอนนี้กลับมาเห็นค่าแม่นบอนะคะ ถ้าหากคนนี้เคยนะคะมีทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือคนนี้เคยเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือคนนี้เคยรักคุณแล้วไม่สมหวังนะ คนเนี้ยคนรักเก่านะคะ คนรักเก่าของคุณน่าจะเป็นไปได้นะคะ คนใหม่ได้ไม่ได้ค่ะนะคะ เป็นได้หมดนะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้หมดค่ะนะคะอ่ะไปต่ออีกเป็นยังไงอีกนะคะ คนนี้นะคะเหรอคนดูซิคนที่จะมาเปย์โอ้โห หนุ่มเจ้าสำราญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนช่างเลือกนะคะ หนุ่มคน สาว LGBT ก็ได้หรือหนุ่ม LGBT ก็ได้เด้อนะคะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกเป็นคนที่ตัวเลือกเยอะ ตอนนั้นนะคะ คนนี้แหละที่มีตัวเลือกเยอะแล้วคิดอยากจะมาเปย์คุณเหรอนะ เดี๋ยวเรามาดูสตอรี่กันนะ คุณน่าจะเป็นคนรักเก่า แฟนเก่าคุณมีตัวเลือกเยอะตอนนั้นอาจบ่เลือกคุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือคนใหม่ได้ไม่ได้ค่ะนะคะ คนใหม่ที่ตัวเลือกเยอะก็เป็นไปได้ที่จะเลือกคุณก็เป็นไปได้เด้อค่ะเด้อธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนสายการกินได้หมดค่ะ สายอาหารได้หมดค่ะนะมาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ของสองใบของเขาละกัน อันนี้คืออย่างโอ้โห คนที่คุณรู้จักแน่นอน คนที่คุณเคยมีเป็นครอบครัวกันแล้ว คนที่คุณคุยได้มา รู้กันจัก รู้กันแล้วมาพอสมควร หรือคนที่เคยเป็นแฟนกันมาแล้วแน่นอนแล้วเลิกกันไปก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของกันและกัน แต่อยากจะกลับคืนมาเปย์คุณอีกเหรอวาสั้นมาเบิ่งกันนะคะ คุณเคยรู้จักกันมาแน่นอนนะคะ คนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าคุณแน่นอนจะกลับมาเปย์คุณนะคะ มาเบิ่งกันนะคะ ขออีกหนึ่งใบของเขานะ เป็นคนใหม่ได้ไม่ได้ค่ะ แต่คนใหม่คนนี้เข้ามาอยากจะเปย์คุณเลยนะ แต่ถ้าคนนี้เป็นคนเก่าคนที่เคยมีความรักชอกช้ำเรื่องความรักมาก่อนนะคะเราอยากได้คนที่ชัดเจนนะ อยากได้ถ้าเป็นคนใหม่นะอยากได้คนที่ชัดเจน อยากได้เป็นคนที่รักเขาจริง ๆ จังๆ ไม่เจ้าชู้นะเขาอยากได้คนไม่เจ้าชู้สำหรับคนใหม่นะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าคนที่เคยมีประเด็นมีความสัมพันธ์กันแบบเลิกกันไป หรือด้วยเหตุผลใดบ่ต้องเว้าถึงนะ แต่คนนี้ล่ะค่ะสีที่กลับมาเปย์คุณอีกรอบนะคะอ่ะเรามาดูแนวโน้มว่าสั้น ถ้าแม่หมอเว้าเร็วเกินไป ด้านขวามือปรับได้เด้อค่ะเด้อปรับได้ให้ซาลงก็ได้เด้อนะ ถ้าแม่หมอเว้าเร็วเกินไปนะจ๊ะอ่ะโอ้โหไพ่ใบแรกกระโดดออกมาเลยว่าสั้นเป็นเช่นไรไพ่ The Sun เห็นไหมเขาจะกลับมาเป็นชีวิตใหม่ให้คุณกลับมาเป็นคนที่คู่ควรกับคุณกลับมาเป็นคนรักที่ดีกลับมาเป็นคนที่ใหม่คนใหม่ที่ดีกว่าเดิม แนวโน้มกลับมาแล้วไปกันต่อได้ยาวเลยจ้ะมาเปย์มา take care มาดูแลเป็นคู่ชีวิตเป็นเพื่อนชีวิต โอ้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 คุณเป็นคู่ที่ได้ผ่านการทดสอบจากเบื้องบนนะคะบ่ว่าสิเหตุผลใดก็แล้วแต่นะคะ ผ่านการทดสอบมาแล้วให้คุณประสบผลสำเร็จนั่นเองนะจ๊ะ จากความรักที่ผ่านมาซ้ำซอกมาแล้วบ่ว่าสิซ้ำซอกอ่านกันแบบใดก็แล้วแต่แต่ผ่านมาแล้วผ่านการซ้ำซอกช้ำชอกซ้ำซอกช้ำชอกว่าสั้นนะคะอ่ะจัดไปค่ะทุกคนคนเราบ่มีอย่างดี perfect 100%ถ้าให้อภัยได้ก็ไปต่อแต่ถ้าบ่ให้อภัยได้ก็เปิดรับคนใหม่ค่ะ เพราะมีคนใหม่เข้ามาอยู่แล้วเลิศขนาดนี้โปรไฟล์เลิศขนาดนี้บ่ต้องย่านว่าบ่มีจ้ะถ้าคุณสิเอาใหม่บ่ยากค่ะง่ายนิดเดียวนะจ๊ะนะอ่ะไปต่อค่ะไปยังได้อีกว่าสั้นโอ้โห Two of Cups ว่าสั้นคนรักของคุณแน่นอน คนใหม่นี่เจอคุณปุ๊บรักคุณปั๊บเจอคนปุ๊บอยากขอแต่งงานเลยว่าสั้นถ้าเป็นคนใหม่นะแต่ถ้าเป็นคนเก่า ให้โอกาสฉันอีกได้บ่ ฉันสิขอคุณแต่งงานใหม่ ฉันสิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาอยู่กับฉันว่าซั่นเห็นบ่ประกบคู่เห็นบ่นะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่า congratulations นะคะ with you นะคะ with you ว่าซั่นอ่ะไปต่ออีกเป็นยังได้อีกนะคะ แม่หมอกดน้อมรับเด้อ energy นี่ <laughs> แม่หมอขอนำหนึ่งคน แม่หมอขอเอี่ยวนำเด้อขอ energy ในนี่นำเด้ออุ้ยสุดปังเลยว่าซั่นเลือกได้ว่าซั่นเอาไปต่อค่ะ ขอไปต่อนะจ๊ะ ไปต่อนะอ่ะ โอ้โห แม่หมอขอหนึ่งคน ขอรับด้วยหนึ่งคนนะคะไพ่บ่งบอกการกลับมาครั้งนี้นะคะ ได้ลงหลักปักฐานได้แต่งงานพร้อมเงินเปย์ได้ทุกอย่างในบ้านได้รถได้ที่ดินได้หลักทรัพย์นะคะ สิจักบาทกันแล้วแต่สถานะของแต่ละคนหรือความรวยของคนคนนั้นนะคะ การกลับมาครั้งนี้มั่นคงและถาวรวู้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 ขอกดน้อมรับนำหนึ่งคนเด้อค่ะเด้ออย่าอินหลายเด้อแม่หมออินคนเดียวกับพ่อแห้งแล้วเด้อค่ะเด้ออย่าอินหลายนะจ๊ะนะอินหลายได้คอมเมนต์ได้แต่อย่าด่าแม่หมอนะ <laughs> ไพ่บ่งบอกถึงการคุณกลับมาครั้งนี้จะได้แต่งงาน พร้อมเปย์พร้อมดูแล พร้อมเทคแคร์เป็นคู่แท้ เป็นคู่ชีวิต เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจอกัน เป็นคู่ที่ได้ลงแบบ happy ending นะคะ ending บ่พอได้พร้อมบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์พร้อมความรวยมาด้วยจ้า เพราะฉะนั้นนะคะบ่ทับให้อีกแล้วพอแล้วแค่นี้ล่ะนะ จบแบบ happy ending นะคะ ผู้ใดมาพ้อคลิปนี้ขอแสดงความยินดีต้องบอกว่า congratulations with your life it's so good นะคะไพ่บ่งบอกถึงการที่ดีมากนะคะ แล้วก็ perfect จบแบบ happy ending บ่ว่าคุณสิเลือกคนใหม่หรือคนเก่านะจ๊ะ ใช้ดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณนะจ๊ะอย่าอินหลายนะแม่หมออินผู้เดียวก็พอแล้วนะจ๊ะนะ จัดหนักจัดเต็มความอินให้เลยนะจ๊ะอินอินหลายแม่หมออิน <laughs> อินนำไพ่ <laughs> ขอแสดงความยินดีกับตัวเองด้วยนะ แล้วก็ทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะบ่ว่าเป็นคนใหม่คนเก่านะคะ คุณได้จบแบบ happy ending ถ้าคุณมาเจอ ถ้า energy ตรงทั้งหมดคุณได้แต่งแน่นอนนะ ที่เว้ามาทั้งหมดนี้ถ้าตรงทุกอย่างนะคะ ได้แต่งแท้แน่นอนนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิใหม่หรือเก่าคุณเลือกเอาแล้วกันนะจ๊ะ ผู้ใดเป็นคนใหม่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แม่หมอในเด้อนะคะ แล้วผู้ใดเป็นคนเก่านะคะ ก็ฝากขอบคุณหลาย ๆ ในการคอมเมนต์น่ารักน่ารักและแชร์ให้นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ก่อนจบบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ และที่ขาดบ่ได้ขอให้เงินล้นกระเป๋ากันทุก ๆ คนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายจ้า